เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนนายสุพัฒน์คงดวงเกษตรอำเภอปะเหลียนมอบหมายให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอปะเหลียนนำโดยนายอำนาจเซ็งเซียงนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนของนายจรัสบวชชุ่มเลขที่สามสิบหกหมู่ที่แปดตำบลสุโซอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังสำหรับเกษตรกรรายดังกล่าวเป็นเกษตรกรที่มีองค์ความรู้ด้านการผลิตพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนประสบการณ์กว่าห้าสิบปีจนได้รับการยอมรับจากเกษตรกรที่สนใจทั่วไปโดยใช้พื้นที่บริเวณรอบบ้านแบ่งออกเป็นสามส่วนคือแปลงปลูกพริกเพื่อเก็บเมล็ดแปลงขยายต้นพันธุ์พริกไทยแปลงปลูกพืชผักสวนครัวเนื้อที่รวมหนึ่งไร่ทั้งนี้ยังเปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้แก่บุคคลทั่วไปและเกษตรกรที่สนใจในส่วนของการจำหน่ายต้นพันธุ์มีสองขนาดคือขนาดความสูงไม่เกินสามสิบห้าเซนติเมตรราคาต้นละห้าสิบบาทและขนาดความสูงห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทหากสนใจสามารถติดต่อได้ที่คุณจรัสบวชชุ่มโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ค้าวิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน